ครับสวัสดีครับพี่น้อง ของช่องแอดหนุยคุยเรื่องหวยนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ เอกสารหรือนิตยสารที่เด่นอีกฉบับหนึ่ง นั่นก็คือ ผังเลขนะครับ ผังเลขเป็นคู่มือฉบับส่งเสริม การซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ห้ามนำไปเล่นประกอบการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ วันนี้แอดหนุยคุยเรื่องหวยจะพาท่านเข้ามา พบกับตัวเลขดีๆของผังเลข เมื่อก่อนเป็นแชมป์เลขล่างนะครับงวดที่ผ่านมาหัวปักลงไปเช่นเดียวกัน เพราะเข้ามานานก็ก็ย่อมมีหลุดมีพลาดบ้างเล็กน้อย ลดระดับลงไปเป็นเจ้าแห่งเลขล่างอีกแล้วนะครับ งวดนี้เจ้าแห่งเลขล่างผัง เลขนะ วางเลขหน้าปกไว้ที่หกกับเจ็ดนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนะครับงวดนี้ ผมอยากให้มองไปทางเลขหกนะ แต่หกเจ็ดเนี่ย สวย อาจจะเป็นบนเป็นล่างนะครับงวดนี้หกกับเจ็ดเนี่ย งวดที่ผ่านมาเขาให้มาที่ห้า กับสี่ สี่กับห้านะครับ หวยออกไปที่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์ ไปหลักร้อยซะนี่นะครับ จึงทำให้ ผิดหวังนะครับ งวดที่ผ่านมานะ เราวางไปที่แปดสี่แปดห้าก็เลยไม่เข้า นะครับนี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดห้า เพราะ แชมป์เลขล่าง งวดนี้เอาไหมนะครับ แชมป์เลขล่างลดระดับลงมาเหลือเจ้าแห่งเลขล่างอยู่ที่หกกับเจ็ดนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมอยากให้มองไปที่ หกนะครับงวดนี้ของ ผัง เลข เลขในเล่มนะครับเขาเอาอะไรมาประกบ ขนมจีนน้ำยางวดนี้อยู่ที่หกเจ็ดเก้านะ สวยนะ แต่ก็ยังชอบไปทางเลข เลขหกอยู่ดีนะครับผมก็ยังชอบไปทาง เลขหกนะครับ ส่วนเลขเจ็ดกับเลขเก้านะ น่าจะไปทางบนนะ ผมลงหลวงพ่อปากแดงไปแล้วนะครับท่านใดที่ยังไม่รับชมก็เข้าไปรับชมได้นะครับ มันจะได้เอามาประกอบกันเพราะ เลข ผังเลขนะผังเลขกับหลวงพ่อปากแดงกับปากแดงศักดิ์สิทธิ์ กลุ่มนี้จะเป็นเลขล่าง และก็ เจ็ดเซียน ใบตรวจเจ็ดเซียน กลุ่มนี้เขาอยู่ในเจ้าแห่งเลขล่างแชมป์แห่งเลขล่าง นะ จึงอยากจะให้ เอฟ ซี เข้าไปดู ผมลงไปแล้วนะหลวงพ่อปากแดงงวดนี้ตอนนี้ลง ผังเลข เดินมาที่เจ็ด หกกับเจ็ดกับเก้า งวดที่ผ่านมานะครับ ผังเลขขนมจีนนะ ห้าสี่แปดหวยออกไปที่สี่แปดหนึ่งนี่ ตัวประกอบตัวประกบเนี่ยมันเข้าไปที่ แปดหนึ่งนะครับ วันนี้น่าจะอยู่ ใกล้ๆเรานี่แหละ ตัวประกบ สองตัวนี้แหละที่จะไปอยู่เลขบนนะครับ เลขล่างน่าจะเด่นขึ้นมาตัวนี้ เข้าไปดูต่อในเล่มนะครับ ทิวอ่างทองนะครับ งวดนี้ทิวอ่างทองให้มาที่ ดูดีๆนะครับ สามห้าเจ็ดเก้า สาม ห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สองนะครับ ทิวอ่างทองเป็นเจ้าแห่งเลข บนล่างนะ เข้าติดต่อกันมาเป็นสิบงวดนะบนล่างแต่งวดที่ผ่านมานี่ น่าเจ็บใจ เข้าเลขล่างแต่เลขบนไม่มา <laughs> จำได้ไหมเขาเขามีศูนย์อยู่ตรงนี้แต่เลขบนไม่ติดงวดนี้น่าจะติดล่างอีกนะ หกสองหกสาม หก เจ็ดหกห้าหกเก้าเนี่ย น่าจะมีนะน่าจะมีให้เห็นนะครับงวดนี้ ยามสามตางวดนี้ หนึ่งเก้าสามดึงเด่นไปที่เก้านะ หนึ่ง เก้าสามดึงเด่นไปที่เก้า อิทธิพลดวงดาวอยู่ที่ สี่สาม ห้า หกแปดนะดึงเด่นแปด แม่แม่แม่ไพเราะ เฉาะหวยเบอร์ นะชื่อเขาก็เพราะดีนะแต่เราก็จำไม่ค่อยแม่น เขาเน้นไปที่ศูนย์นะครับ สามตาเก้าอิทธิพลดวงดาวแปด หวยเบอร์อยู่ที่ศูนย์ แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะชุดนี้นะ เรามาดูชุดที่ผ่านมานะครับเข้าหรือเปล่านะ มันมีเลขอยู่สี่เจ้านะครับ นี่ที่ผมบอกว่ามันเสียดายเขาไม่เข้า เขาไม่เข้าบนเขามาเข้าล่างแต่ศูนย์เก้าศูนย์นะครับ เจ้านี้ ไม่ติดเลยนะ สอง สี่ ห้า หกมันแปด หนึ่งไม่มี มีเจ้านี้แปด หนึ่งนะเข้าหนึ่งกับแปด เข้าหนึ่งกับแปดนะครับ ส่วนหวยเบอร์ เจ็ดก็ไม่ติดนะครับ เข้า ทิวอ่างทองกับอิทธิพลดวงดาวนะครับ เราก็มาดูสองเจ้า แต่มันสวยนะสวยทั้งหมดเลยนะเนี่ยแปดเก้าศูนย์เนี่ยน่าจะติดนะครับ สามเจ้านี้รวมกันนะสู้กับทิวอ่างทองนะ ทิวอ่างทองอยู่ที่สองสามห้าเจ็ดเก้า ขาดแปดนะ กับศูนย์ เลขค่อนข้างดูยากนะครับงวดนี้ แต่ให้มองไปที่เลขคี่นี่ที่สามห้าเจ็ดเก้า ไปทางบนนะ เลขคี่งวดนี้อยู่ที่ สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ต่อไปอยุธยากรุงเก่างวดนี้อยู่ที่ เจ็ด หนึ่งแปดสามแล้วก็สี่นะครับ ดึงเด่นตัวเดียวไปที่เจ็ด ประกบไปด้วยเจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่ง เจ็ดกับแปดนะครับ อาจารย์เมธีอยู่ที่ห้าหกเก้านะแล้วก็เก้าหกแปด ดึงเด่นไปที่เก้านะ บนดูตรงนี้ สองแปดห้าแล้วก็สามแปดห้านะครับ เสาชิงช้าอยู่ที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด แปดสองแล้วก็แปดสี่ ดึงเด่นที่เจ็ดกับแปดนะครับ ดึงเด่นที่เจ็ดดึงเด่นที่เก้าดึงเด่นที่ เจ็ดกับแปด ก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับหน้านี้นะ ดึงเด่นอยู่ที่เจ็ด แปดแล้วก็เก้า งวดที่ผ่านมานะครับ แปดหนึ่งดึงเด่นเข้าเลยเนี่ย กรุงเก่าเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเนี่ย หกเจ็ดแปด หนึ่งสองเด่นแปดเข้าแปดหนึ่งเลย ไอเราก็นึกว่าจะมาล่างนะ แต่เขาไปบนซะนี่นะครับ กาแฟดำไม่เข้านะอาจารย์เมธีหก นะ แต่ยังพอมีหนึ่งให้เห็นนะ เสาชิงช้า ติดแปดนะ แปดสองเกือบเข้านะเกือบเข้าแปดหนึ่งนะ อืมหลุดวิดเหมือนกันนะครับ เอามาดูงวดนี้ อาจารย์เมธีเก้านะ เจ็ดแปดหน้านี้สรุปเจ็ดแปดเก้านะครับนี่เจ็ดแปดแล้วก็เก้า เจ็ดนะนี่เจ็ดแปด เก้า วันนี้เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะเป็นบนเป็นล่างด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี นะ เจ็ดแปดเก้านะ ผมบอกทุกฉบับนะครับว่าเจ็ดแปดเก้างวดนี้ดีนะครับ เอาไปเสียบบนเสียบล่างท่านใดมีตัวเลขอยู่ในใจเอาไปใส่บนและล่างนะครับเจ็ดแปดเก้างวดนี้ ผมว่ามีให้เห็นแน่ๆ อย่างที่ผมลงไปของ เจ็ดเซียนก็เจ็ดแปดเก้า ปากแดงหลวงพ่อปากแดงก็เจ็ดแปดเก้านะเลขหน้าปกก็เป็นเจ็ดแปดเก้านะ นี่ยังมาเจอ กับนี่หกเจ็ดเก้าอีกนะครับผังเลขนี่ ผมว่าลวดงวดนี้น่าจะเด่นไปทางเจ็ดแปดเก้า นะ จับไว้นะครับจับไว้แน่นๆเจ็ดแปดเก้าหาตัวเลขเด่นๆมาใส่นะครับ เจ้าแห่งเลขนะครับงวดนี้อยู่ที่หกหนึ่ง ศูนย์สี่ นะครับดึงเด่นตัวเดียวไปที่ศูนย์นะครับ สวยนะครับงวดนี้ ศูนย์เนี่ยไม่ธรรมดานะ เลขวิทยาศาสตร์ห้านะครับสรุปเด่นอยู่ที่สอง ดึงสองนะครับหลวงปู่สด สองห้าเก้าหนึ่งนะครับ งวดนี้มีอะไรดีหรือเปล่างวดที่ผ่านมาเข้าไหม เรามองไปที่งวดที่ผ่านมานะครับ เด่นดึงสามไม่เข้านะ แต่ถ้าเอาทั้งหมดก็ยังเข้าอยู่นะ ก็ยังมีแปดหนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์ให้เห็นนะครับแต่ตัวเด่นไม่เข้า ตัวนี้เข้านะครับสรุปเลขเด่นเนี่ยวิ่งแปดเข้าแปดหนึ่งเลยนะ สองเจ้านี้นะครับ เรามาดูสองเจ้านี้นะ เด่นสองนะครับ จะทำเป็นเล่นไปนะครับสองงวดนี้ผมว่ามีโอกาส เอาไปใส่ บวกไปที่เจ็ดแปดเก้านะครับสองนี่ บวกเจ็ดแปดเก้านะ สองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองเก้านะครับงวดนี้ท่านหน้านี้นะท่านหน้านี้มานะ ต่อไป จ่าชิตนะ นี่คือเลขเด่นอีกอันหนึ่งเลขล่างนะ ที่เขาได้เจ้าแห่งเลขล่างงวดที่ผ่านมาไม่หลุดนะ เลขใหญ่หลุดนะเลขปกหลุดแต่จ่าชิตไม่หลุด งวดนี้มาที่แปด สี่สามแล้วก็หนึ่งนะครับแปดสี่สามแล้วก็หนึ่ง ชอบเลยนะแปดเนี่ยผมว่ามี ไปที่แปดศูนย์เอ้ยไม่ใช่แปดสี่แปดสามแปดหนึ่ง ชักจะชอบเลขศูนย์สิเนี่ย <laughs> พอเอ่ยขึ้นก็ผิดเลยนะ งวดนี้น่าจะเป็นที่แปด สี่แปดสามแปดหนึ่งนะถ้าสี่ก็จะเป็นสี่สามสี่หนึ่ง สี่แปด สามหนึ่งสามแปด สามสี่ หนึ่งแปดหนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งสามเขาจับวินกันนะ แต่ให้มองไปที่แปดนะผมว่างวดนี้ น่าจะสวย <coughs> สรุปเลขเด่นบนอยู่ที่สามล่างอยู่ที่หนึ่งนะครับ นี่ตัวเล็กนะอยู่ที่เก้านะวิ่งเก้านะครับ เสี่ยงโชคจากต้นโพเขาว่างั้นนะ นี่คือ เลขเลข เลขสิเลขขอโชคนะพูดอย่างไง เรามาดูจุดเด่นของอาจารย์เชานะของลุงเชา ลุงเชางวดนี้ให้เลขคู่เลยนะ อยู่ที่ศูนย์ สี่ หก แปดแล้วก็เจ็ดนะครับ ผมว่าดูทั้งเล่มดูตรงอาจารย์เชานี่แหละ กับอาจารย์อำนวยนะครับ ผมชอบไปตรงนี้นะ เอฟ ซี นะ ให้ท่านดูตรงนี้เหมือนกันกับผมนะแล้วเอาไปจับจุด มันมีอันหนึ่งนะ อยู่ที่ทิวอ่างทองนะครับนี่ เอามาใส่ทิวอ่างทองนะ ทิวอ่างทองงวดนี้อยู่ที่สามห้าเจ็ดเก้าแล้วก็สองนะ เอามาใส่กับเลขลุงเชานะเลขบรรณาธิการนะผมตั้งฉายาให้เขา เพราะเขาอยู่ทำตัวเหมือนเนี่ยเนี่ยคอลัมน์นี้นะขอโทษนะที่ถ้าพูดผิดนะ เขาทำสวยอ่ะสวยสวยเหมือนเหมือนเหมือนเลขบกครับ อยู่ที่ ศูนย์ สี่ หก แปด เจ็ดนะหกเจ็ดแปดนะ เอามาใส่สามห้าเจ็ดเก้า สามห้าเจ็ดเก้า นี่ ถ้าสองเข้าเป็นสองเจ็ดเลยนะ นี่ นะครับ ดู อ้าวเฮ้ยเจ็ดชนนะเจ็ดชนนะ โอ้ยังไม่แน่นะถ้างั้นยังไม่แน่ถ้าเจ็ดชนนะอาจจะเป็นตัวอื่นนะครับนี่ ดูตัวนี้นะครับสวยนะ โดยเฉพาะเลขคี่ชุดนี้ ศูนย์ สองมาอยู่นี่สี่หกแล้วก็แปด สามห้าเจ็ดเก้าขาดหนึ่งนะขาดหนึ่ง ฝั่งนี้ขาดสองฝั่งนั้นขาดหนึ่ง หนึ่งกับสองไม่น่าจะเข้าด้วยกันนะงวดนี้ <laughs> อันเนี้ยเข้านะเข้านะ เอฟ ซี นะนี่เข้านะ ผมถือว่าเข้านะท่านท่านท่านดูดีๆนะ ผมให้ดูเลยล่ะเพราะว่าผมอยากให้ เอฟ ซี ผม มีโอกาสนะครับมีโอกาสนะขอให้ดูนะครับ เอฟ ซี ของแอดหนุ่ยนะครับ ฝั่งนี้ก็ดูไปนะครับ อ้าวมาดูสถิตินะให้ดู แปดหนึ่ง นี่ดูแปดหนึ่งหนึ่งแปดผมวงไว้ให้แล้วนะ เก้าศูนย์จับคู่ไม่เข้านะแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปดเข้านะนี่ อยู่ตรงนี้นะ มันเล็กนะมันเล็กแต่ก็ผมพยายามทำให้ได้ ผมรักทุกท่านนะที่เข้ามาเป็น เอฟ ซี ผม ผมไม่อยากให้ศูนย์เปล่าถ้ามาดูผมแล้วต้องได้ประโยชน์นะครับนี่ นี่แหละที่ผมบอกว่าเสียดายที่ทิวอ่างทองไม่เข้างวดที่ผ่านมานี่เขาเข้าแต่ศูนย์ แล้วก็มาจับเข้าตรงที่เลข เลขลุงเชาเนี่ยมันเป็นเก้าศูนย์เนี่ย มันพอดีนะผมเลยเอามาให้กับตัวนี้นี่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 ทิวอ่างทองอยู่ตรงนี้นะ มันมีแต่เจ็ดเราก็ตัดเจ็ดออกก็ได้นะแล้วเราก็เอาสามห้า เก้าสองเนี่ยมาใส่กับเลขชุดนี้ แล้วมันก็จับคู่เข้าด้วยนะเนี่ย เอาไปใช้นะ เอาไปใช้นะมันมัน แต่สำหรับตรงนี้ผมให้เป็นแชมป์แล้วนะแชมป์บนและล่างนะ เพราะผมจะต้องดูทุกครั้งที่สรุปผมจะต้องดูตรงนี้ด้วยจะหลุดจากนี้ไม่ได้นะครับ ดูสักงวดไหมล่ะไม่ใช่โม้ให้เขา ดูไม่ได้เพราะผมไม่ได้เอามา <laughs> มันมันอยู่ อีกโต๊ะหนึ่งมันอยู่อีกโต๊ะทำงานหนึ่งนะครับ เอามาดูต่อไปนะ หลายท่านคอมเมนต์เข้ามาอยากดู หน้าหลังผมก็ผมก็บอกว่ามันคือจ่าชิด ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับอ่านี่ อาจารย์ธินกรนะครับนี่อาจารย์ธินกร ตัวเลขเล็กๆนี่ก็มีบางท่านก็คอมเมนต์เข้ามานะ นี่ สี่เก้าหกเจ็ดนะครับงวดนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้อาจารย์ธินกรนะครับ อาจารย์ธินกรงวดนี้อยู่ที่ สองศูนย์ สองเจ็ด เจ็ดสองแล้วก็ ดีนะงวดนี้ ดูกับลุงเชา เข้ากับลุงเชา แล้วก็มาดูอาจารย์อำนวย เห็นไหมตัวน้อยๆ ผมก็พยายามนะ งวดนี้ อาจารย์อำนวยให้มาที่ สามเจ็ดสองแปดห้านะครับสามเจ็ดสองแปดห้า ถ้าท่านมีเวลาก็เอาไปบวกกับลุงเชาแล้วก็บวกกับทิวอ่างทองสามเจ้านี้นะครับ ท่านได้ตังค์แน่นอนนะครับ มาที่ ลิขิตโชคสองแปดสามหกนะครับ งวดที่ผ่านมาลุงเชาเข้าแต่เก้าศูนย์นะครับลิขิตโชคเข้าสองอย่างเลย แปดหนึ่งนะครับเก้าไม่มีศูนย์นะครับ วันนี้หนึ่งกับสอง นะหนึ่งกับสอง ชนที่สองเหลือหนึ่ง หนึ่งแปดไม่ใช่นะน่าจะเป็นแปดสอง แปดสาม สองหกหรือเปล่านะครับ ต่อไปหน้ารองในนะรองในอยู่ที่เสือน้อย เสือน้อยงวดนี้สอง นะ สองหกเก้าสามนะสี่ตัวมาตัวนะดึงเด่นตัวเดียวไปที่สองนะครับ ฝั่งนี้อาจารย์เสือน้อยอยู่ที่แปดนะสองแปดแล้วก็แปดสี่นะแปดผมว่าน่าจะมาล่างนะดึงเอาไว้ที่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่นะครับ อาจารย์หวดแซ่โคบนสามล่างหกตัวนี้ดีนะครับ หกไปที่ชอบไปทางหก หกเนี่ยหกสาม หกแปดนะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไหมอาจารย์เสือน้อยนะ อาจารย์เสือน้อยงวดที่ผ่านมาติดหนึ่งอยู่นะ และศูนย์ อยู่ที่เก้าศูนย์กับแปดหนึ่งนะครับ งวดเด่นเลขเด่นสองไม่เข้าตัวนี้เก้าศูนย์นะอาจารย์ หวดแทรกโคเก้าศูนย์ แปดหนึ่ง ตัวเดียวไม่มานะครับ ต่อไปอยากให้ ชอบ ผมชอบไปทางนี้นะ หก หกแปด สองแปดนะ นี่ หกแปด นี่อยู่ประมาณนี้นะครับ อยู่ประมาณนี้อ้าวหน้าสุดท้าย เอฟ ซี ว่าอยากจะดูก็ให้ดูนะ มันเป็นของจ่าชิดนั่นแหละแปดสี่ สามหนึ่ง เด่นล่างที่แปด กับสี่นะครับ เลขดับอยู่ที่ห้าก็แล้วแต่ท่านชอบนะ แล้วแต่ท่านใดชอบไม่ชอบนะ ดูให้ได้นะครับ ไปดูจ่าชิด นี่จ่าชิดตัวเดียวกันนะครับกับเลขตัวล่างนะครับจ่าชิดตัวเดียว ผมอยากให้ดูหน้านี้นะครับ เห็นไหมอยากหลายๆท่านอยากจะให้ดูนะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ แคปไว้ ว่าจะจริงอย่างแอดหนุ่ยพูดไหมนี่ ผมไม่หวงนะมันมันไม่ใช่เลขของผมเพราะท่านอาจารย์ท่านท่านทำมาดีนะเข้ามาแล้วห้าห้าหกเจ็ดงวดแล้วนะ อยากอยากทำให้ดีนะดีที่สุดคือไม่เข้าไม่เป็นไรแต่ผมคิดว่าเลขตัวนี้น่าจะติดให้เห็น ศูนย์ สี่ หก แปดนะครับนี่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  ของจ่าชิดงวดที่ผ่านมาเข้านะจ่าชิดนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่มารับชมช่องแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย channal นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจกับแอดหนุ่ย และผู้ ทำงานนะครับ วันนี้ฝากเลขไว้ที่จ่าชิดเด่นล่างแชมป์เลขล่าง กับอาจารย์เชาลุงเชาแชมป์บนล่างนะครับ ขอบพระคุณทุกท่าน กราบขอบพระคุณเจ้าของนิตยสารผังเลขนะครับที่ให้ ที่กรุณาให้พวกเราได้มีโอกาสได้รีวิวเผยแพร่ไปกับสาธารณชนนะครับขอให้ท่านร่ำรวยก็แล้วการค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับทำธุรกิจใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน ของช่องแอดหนุ่ยคุยเรื่องหวย ลงทุนอะไรก็ขอให้สำเร็จก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ